สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทู Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีรถเหล็กมารีวิวให้ชมกันได้แล้ว วันนี้จะเป็นงานของ Hot Wheels ครับทุกคน รถเหล็ก Hot Wheels มีจำหน่ายอยู่เซเว่นครับทุกคน คันละ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะ เออ ใครชอบเก็บสะสมรถเหล็ก ไปเจอ Hot Wheels อยู่เซเว่นหามาสะสมกันได้ วันนี้ที่พี่กิตเอามารีวิวให้ชมกัน จะเป็นคันนี้ครับ Mercedes Benz ห้าหกศูนย์ SEC AMG แม่ เป็นคันสีแดงโคตรเท่เลยครับทุกคนแม่ดูสิครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันครับทุกคนครับฮ่ามาดูกันเลยครับทุกคนนะนี่นะ ตัวรถจะเป็นคันสีแดงๆล้วนเลยทุกคน โอ้นะอ่ะดูใต้ท้องรถมีรายละเอียดใต้ท้องรถครับทุกคนนี่ครับ Mercedes Benz ห้าหกศูนย์ SEC AMG นะนะนะด้านหน้าเห็นไหมครับ ตัวรถสีแดงทั้งคันกระจังหน้าเนี่ยโอ้โหไฟหน้าจะเป็นแบบติด decal นะ มีไฟหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวนะ กระจังหน้าไฟตัดหมอกโลโก้เบนซ์นะอ่าด้านข้างนะเอ๊ะก็จะเห็นล้อนะครับนี่ล้อล้อแล้วก็มีประตูประตูจะเปิดไม่ได้นะครับทุกคนนะนี่กระจกมองข้างข้างในตรงนี้จะไม่มีกระจกนะนี่ครับมองทะลุเข้าไปก็จะเป็นพวงมาลัยซ้ายนะเห็นเบาะภายในนะมีสี่ที่นั่งครับทุกคนนะด้านหลังครับก็มีรายละเอียดบอกนี่โลโก้เบนซ์ตรงนี้ก็ห้าหกศูนย์ SEC นะครับ AMG AMG ตรงนี้ก็เป็นไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนแบบติด decal ทุกคนนะฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะ <laughs> เป็นเบนซ์นะโคตรเท่เลยนะใครชอบรถไปหามาเก็บนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองพี่กิตลองวิ่งดูสักหน่อยอ้าวมันจะเป็นยังไงนะโอ้ใช้ได้ใช้ได้อ้าววิ่งเร็ววิ่งเร็วแม่แจ่มอยู่คันนี้นะ งาน Hot Wheels Mercedes Benz ห้าหกศูนย์ SEC AMG โคตรเท่ สำหรับใครที่ชอบเบนซ์คันสีแดง ตัวนี้งาน Hot Wheels ไปหามาสะสมกันได้ คันละ ร้อยสิบเก้า บาทอยู่เซเว่นครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C ทู Kun ด้วยนะครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ